สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะแฟนต้าองุ่นกลับมาทั้งทีนะคะจะดื่มแบบธรรมดาได้อย่างไรคะชิคกี้พายมีวิธีดื่มน้ำแฟนต้าองุ่นแบบท่ายากสุดๆในโลกค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะชิคกี้พายจะมาทำหลอดที่ยากที่สุดในโลก โอเคค่ะทุกคนค่ะแล้วก็นี่ค่ะหลอดดูดของชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายมีเยอะมากเลยนะคะชิคกี้พายจะทำหลอดที่ยาวที่สุดในโลกแต่ก่อนที่ชิคกี้พายจะลงมือทำนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายรีบไปกดตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะ น้ำแฟนต้ารสองุ่นนะคะนี่ค่ะ ว้าววันนี้นะคะชิคกี้พายจะใช้เครื่องดื่มแฟนต้าค่ะซ่าทุกครั้งที่คุณดื่ม <laughs> โอเคเรามาดูนะคะว่าชิคกี้พายจะได้หรือเปล่าว้าวพิว ว้าวกลิ่นหอมมากค่ะทุกคนได้กลิ่นองุ่นนะดูนะคะทุกคนค่ะ ชิคกี้พายจะเต้นนะคะ ไม่ค่อยสดชื่นเลยอ่ะดื่มแฟนต้ารสองุ่นหน่อยนะคะ สดชื่นมาก
I believe I can fly.
ชิคกี้พายจะเริ่มแล้วนะคะแล้วเราต้องต่อหลอดดูดทั้งหมดของเรานะคะค่อยๆต่อให้เข้ากันแบบนี้นะคะมันจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าชิคกี้พายไม่มีตัวต่อค่ะนี่ค่ะหลอดเท่ากันนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะอันนี้นะคะชิคกี้พายจะลองหลอดดูดอันเดียวก่อนนะคะโอเค one two three เย้ ทุกคนคะมันดูดได้ค่ะเย้ อันต่อไปนะคะก็ต่อเข้ากันสองอันนะคะโอเคแบบนี้ค่ะที่ว่าจะดูดแล้วอุ้ยมันยาวมากอ่ะโอเค one two three ว้าว อร่อย ซ่ามากว้าวทุกคนคะสามารถที่จะไปลองเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนก็ได้นะคะหลอดของชิคกี้พายนะคะต่อกันสามหลอดแล้วนะคะ อันนี้นะไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าโอเค one two three ว้าวเย้ สามหลอดได้ โอเคชิคกี้พายจะต่อให้ยาวเรื่อยๆนะคะ เย้ นอกจากจะอร่อยซ่าแล้วนะคะยังมีวิธีการดื่มที่สนุกสุดๆไปเลย นะคะต่อหลอดให้ยาวที่สุดในโลก ตอนนี้ชิคกี้พายจะเอาน้ำแฟนต้า grape ของชิคกี้พายวางบนโต๊ะนะคะอุ้ยดูนะคะดูนะคะ เฮ้ย เย้ โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ต่อหลอดให้ยาวกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชิคกี้พายขอต่อหลอดก่อนนะคะนี่ตอนนี้ชิคกี้พายต่อได้แค่นี้ค่ะทุกคนคะชิคกี้พายร้อนมากเลยอ่ะชิคกี้พายขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ หลอดของชิคกี้พายยาวพอสมควรแล้วนะคะนี่ค่ะ หลอดมันยาวมากเลยนะคะเพื่อที่เราจะดูดน้ำแฟนต้าองุ่นได้ง่ายนะคะชิคกี้พายต้องเอาแฟนต้าไปวางไว้ตรงโน้นนะคะโอเค โอเค one two three แฟนต้านะคะวางไว้ตรงนู้นนะคะใกล้ๆกับเจ้าแม็กซ์แล้วก็เอลวิสนะคะโอเคเรามาดูว่าชิคกี้พายจะทำหลอดที่ยาวที่สุดในโลกยาวเท่าไหร่นะคะ โอเคทุกคนดูค่ะความยาวนะคะตรงโน้นนะคะ ชีฉันมีแต่แฟนต้าโอเคชิคกี้พายต้องยืนตรงนี้แล้วนะคะโอเค เย้ เชื่อก็ทำได้นะคะแต่ได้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 หนึ่งสองสาม เย้ เย้ชิบะทำได้ชิบะทำได้ ตอนนี้ชิคกี้พายมีเพื่อนชิคกี้พายมาช่วยชิคกี้พายค่ะด้านโน้นค่ะ Are you ready? หนึ่ง สองสาม Oh my god! ดูดได้ดูดได้มันดูดได้ วิธีดื่มแฟนต้าให้สะใจแล้วซ่าสุดๆไปเลยนะคะต้องทำแบบนี้ค่ะ เฮ้ทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่ที่สนามเจ็ดร้อยปีนะคะแล้วก็หลอดดูดที่เราต่อกันไว้นะคะมันจะยาวกว่าเมื่อกี้นะคะทุกคนดูจากข้างบนนะคะนู่นค่ะ โอเค แล้วชิคกี้พายก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะตรงโน้นค่ะชิคกี้พายตั้งแฟนต้าอยู่ข้างบนโน้นนะคะเดี๋ยวหลังจากถ้าสมมติว่าอันนี้ได้นะคะเราก็จะต่อให้ยาวที่สุดในโลกเลยชิคกี้พายว่าที่นี่อาจจะเป็นที่แรกนะคะในประเทศไทยนะคะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ โอเค เปิดแล้วนะคะ โอเคทุกคนคะตอนนี้ชิคกี้พายพร้อมแล้วนะพร้อมนะ หนึ่งสองสาม อืม อร่อยมากเฮ้ยทุกคนดูเลยดูค่ะดูเย้ เย้ ว้าวสุดยอดมากเย้ชิคกี้พายทำได้เย้ แฟนต้าไหลออกมานะคะมันได้นะคะแต่ว่ามันจะต้องใช้พลังนิดนึงค่ะทุกคนนะตอนนี้นะคะชิคกี้พายสลับที่นะคะเมื่อกี้นะคะเราดูดลงไปจากข้างล่างนะคะโอเคแล้วก็ตอนนี้นะคะชิคกี้พายจะจะดูดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะชิคกี้พายจะอยู่ตรงนี้ ชิคกี้พาย ต้องหายใจยาวๆดูว่ามันจะได้หรือเปล่าโอเค
I believe I can fly.
โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะจะเป็นช็อตสุดท้ายนะคะชิคกี้พายจะดูดจากข้างล่างด้านโน้นค่ะเห็นไหมคะอันนี้มันจะยาวกว่าเดิ นะคะ Hi ชิคกี้พายรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะขึ้นมาแต่ว่าชิคกี้พายหมดแรงแล้วอะโอเคขอหายใจเข้าลึกๆนะคะ ทุกคนคะชิคกี้พายทำได้อะมันขึ้นมาโอ้ยหลอดหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วว้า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 วทุกคนคะเย้ เย้ โอ้ my god แม่แต่ชิคกี้พายหลุดว้าวทุกคนคะสนุกมากอันนี้ชิคกี้พายทำได้อะทุกคนคะชิคกี้พายต้องเป็นผู้หญิงที่กินน้ำแฟนต้ารสองุ่นด้วยหลอดที่ยาวที่สุดในโลกแล้วก็ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะว้าวทุกคนคะชิคกี้พาย ไม่อยากเชื่อว่าชิคกี้พายจะทำได้ High five high five high five ว้าวทุกคนคะเป็นอย่างไรบ้างคะกับการดื่มน้ำแฟนต้าองุ่นซ่าด้วยหลอดที่ยาวที่สุดในโลกกับชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าชิคกี้พายจะต่อหลอดที่ยาวที่สุดในโลกได้นะคะ Oh my god ทุกคนคะชิคกี้พายต้องขอขอบคุณน้ำแฟนต้าองุ่นซ่านะคะที่ทำให้ชิคกี้พายได้ท้าลองสิ่งใหม่ๆแบบนี้นะคะชิคกี้พายได้โชว์ท่ายากในการดื่มน้ำแฟนต้าองุ่นซ่าไปแล้วนะคะแล้วทุกคนล่ะท่ายากในการดื่มน้ำแฟนต้าองุ่นซ่าสุดได้แค่ไหนคะบอกชิคกี้พายใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองดื่มน้ำแฟนต้าองุ่นซ่าแบบชิคกี้พายนะคะสามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะแต่ถ้าอยากจะได้ขวดบิ๊กแบบชิคกี้พายนะคะต้องไปที่แมคโครค่ะ oh my god ทุกคนค่ะชิคกี้พายพูดจนคอแห้งอ่ะชิคกี้พายจะโชว์ดื่มอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะ อย่าลืมนะคะท่ายากของคุณสุดได้แค่ไหนโอเคแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ